น้อง
อ๋อสวัสดีครับ
ไปพระรามเก้าคาเฟ่
เชิญครับเชิญครับ พระรามเก้าคาเฟ่ใช่ไหมฮะ
เออ
อ๋อ เฮ้ยพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
โอ้โหนึกว่าใครพี่เป็นตลกใช่ไหม เป็น เฮ้ยรัดดีๆพี่รัดดีๆรัดดีๆนี่แหม ตลกทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะพี่นะ
เฮ้ยน้องจำพี่ได้อะ
จำได้ผมจำพี่ได้พี่ตลกอะไรพี่จุ๊บแจงเงี้ย
<laughs> จุ๊บเหรอ
จุ๊บแจงดอกกระโดนพี่พับหน้าให้ดูหน่อยดิ
เอา ใช่ที่ไหนเล่าน้องทายใหม่ดูใหม่
ล้อเล่นโป๊งเหน่ง
ดังที่สุดในช่องอมรินทร์
เอ้ยโอเค
พุทธพุทธ
พุทธ
เฮ้ยคนละคนกันพระรามเก้าครับ
พุทธพิวันดูตลอดใช่ไหม
ช่องอมรินทร์
โอ้ยผมนี่2 ทุ่มก็เปิดรอแล้ว
โอเคพระรามเก้าพระรามเก้าเดี๋ยวไม่ทันเลยน้องพี่ขึ้นคณะแรก
ครับพี่ ได้ โอเคแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวเอาเริ่มสตาร์ทพี่สตาร์ทก่อนโอเคนะพี่
เดี๋ยวนี้ค่าน้ำนี่เขากดมิเตอร์อย่างนี้กันเหรอ
ไม่ใช่ครับนี่มิเตอร์แท็กซี่ฮะไม่ใช่มิเตอร์น้ำโอเค
อย่าล้อเล่นอย่างนั้นละ
ครับ
เชียงใหม่ชายเมียง
อุ้ยนี่
เชียงรายชายเลียง
พี่คุยกับใครอ่ะ
ซ้อมมุกซ้อมมุก
เอ้ยมุกอย่างนี้ยังซ้อมอีกเหรอระดับตลกอย่างพี่อ่ะ
พี่ต้องไปเล่นกับรุ่นน้องมันไอเด็ก comedy เนี่ยพี่สอนมาทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ เหรอ
รู้จักไอ้นายฟันเหยินเหยินไหม
อ๋อที่ซื้อแฟรนไชส์นครมา
นั่นแหละซื้อฟันเหยินมา
เออ
เอ้ยนี่ถามจริงเคยดูตลกบ้างไหม
โอ้ยผมดูทุกแผ่นน่ะของไอ้เนี่ยออนป้าไลท์บิยอนอะไรผมดูตลอดอ่ะ
ถ้าดูบ่อยๆเนี่ยเองก็คงจะไม่ขำเลย
ครับ
เอางี้ดีกว่าพนันกันไว้น้อง
โอ้ยพี่เล่นการพนันด้วยเหรอ
ไม่ใช่การพนันแบบนั้นหมายถึงว่าถ้าพี่เล่นตลกให้น้องฟังในรถเนี่ยถ้าน้องขำพี่ไม่ต้องจ่ายตังค์มาถึงพระรามเก้าพี่ลงเลยโอเคไหมแต่ถ้าไม่ขำแล้วก็พี่บวก2
พี่
เท่า
ผมดูตลกมาเยอะนะพี่นะ
เอ้ยจริงหรือเปล่า
โอ้โหผมนี่จิตแข็งเลยเส้นลึกเลยอะ
จริงอะ
จริงๆเอางี้ดีกว่าพี่เล่าไปเลยดีกว่าถ้าเกิดพี่เล่าขำนะผมไม่เก็บตังค์พี่
เอางี้เดี๋ยวเอาแค่เล่านิทานดีกว่า เฮ้ยเอ็งพูดเองนะน้อง
แต่ถ้าไม่ขำผมคิดพี่1,000
ไอ้นี่เอ็งพูดเองนะเว้ย
ครับผม
นี่ยังฉันไม่ทันเล่าเลย นี่ไม่ทัน
ครับ
เอาละ
ได้พี่
ตั้งสติให้ดีนะเว้ย
ครับ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเล่าเอาแค่ฮา 50% พอนะไม่มากเดี๋ยวถ้าฮาเต็มร้อยแล้วก็ถึงกับเบรกหัวทิ่มหัวตำกันเลยล่ะ อันนี้เกียร์ออโต้เปล่าไม่เห็นเข้าเกียร์อะไรไปตลอดเลย
ออโต้ไงพี่
อ๋อเกียร์ออโต้เหรอแล้วมันเข้าตอนไหนวะเกียร์หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะผมเข้าไปตั้งนานมันนุ่มฮะ
อ๋อ นี่รถใหม่ใช่ไหมเนี่ย
รถมันใหม่
เอานะ
ครับ
ตั้งใจฟังนะ มีวันหนึ่งเนี่ย พี่ไปกับเพื่อน2 คน
โถ
เฮ้ยขำอ่ะ
โอ้ ขำลืมสตาร์ทโถ ขับไปผมโยกอะไรอยู่เนี่ย
ลืมสตาร์ท
ลืมโทษ
กูว่าแล้วไม่ได้เข้าเกียร์แล้วรถมันนิ่มจ้ะเฮ้ยน้องพี่ว่าพี่ไม่เล่าดีกว่า
เล่าเลยเล่า
จะเล่าทำไมไม่ได้สตาร์ทมึงขำกับกูอีก มึง
หยอกพี่เล่น
แม่ นี่ไอ้เมื่อกี้กดรวมไหม
ไม่รวมครับผมลบไปแล้ว
รวมป่ะเนี่ย นี่บ้าหรือเปล่าปลาเขาไป 7,000 กว่าแล้วกูไม่ได้ไปพิษณุโลกนะเว้ย
จะบ้าที่พี่เห็นขึ้นวิทยุ
อ๋อ แล้วอันไหนอะ
1700นี่ข้างบนสีแดง
สตาร์ททีแรก 35โอเคโอเคไปเรื่อยๆแล้วเอ็งตั้งใจนะ
35 บาท ครับผม ครับ
ฟังให้ดีนะเว้ย พี่เป็นคนชอบควัด พี่ลงเลยดีไหมไม่ต้องจ่าย
พี่
พี่ยังไม่ได้เล่าเลย
อย่าเล่า
ทำไม
ผมขำง่าย
ไปพี่ไม่ต้องเล่าแล้ว
ได้พี่
เฮ้ยน้องๆเฮ้ยเบาแอร์หน่อยดิ
พี่หนาวเหรอ ไม่ได้เบาแอร์ไม่ได้
ไอ้คอ ทำไม
ผมพอดีผมเปิดเลข4ปุ๊บพอจะบิดลงไปเลข1มันค้างไง
ฮะ
เนี่ยวิ่งเงี้ยมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ไหวนะพี่ไม่ค่อยสบายด้วยนะร่างกายพี่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ
โถผมยังทนได้เลยพี่
เฮ้ยเอางี้เอ็งอะไรเขาเรียกว่าเอ็นไปทางนู้นหน่อยเอ็นไปบังอะไรนะไอ้
เอาปรับช่องแอร์เหรอ
รูอะไอ้รูเนี้ย
ช่องแอร์ก็ปรับไม่ได้มันค้างลูกมันเข้ามาเล่นไง
มีลูกแล้วเหรอ
มีแล้ว
กับเมียเก่าใช่ไหมด้วยบ้างกันเนี่ย
ลงมาจากรถกูเลยปะ
หัวไหล่ตูด
เฮ้ยผมไม่ใช่ตลกพี่มาซ้อมอะไรเนี่ย
หัวไหล่ เอ้ได้เปล่า
อ่ะมุกนี้พี่ได้เหรอ
ไหวอะ
อ่ะผมจับ
หัวไหล่ตูดหัวไหล่หัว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 แป๊บ นี่อะไรมึงเนี่ย
เอาซ้อมมุกให้พี่ไง
เมื่อไหร่จะถึงพระรามเก้ากูอยากลงมากเลย
เดี๋ยวจะถึงแล้วพี่นี่ช่องแอร์มัน
ไม่เอาที่เบาหน่อย
ปรับไม่ได้พี่มันค้าง
พี่จะเป็นไข้เหรอเนี่ย
ทนหน่อยพี่ เฮ้ยโอ้ยพี่ตกใจแล้วพี่เป็นอะไรปากซีดขนาดนี้ไม่สบายปะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นสบายพี่หนาวจริงๆ
เอาหนาวเหรอ
โอ้ยจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีเสื้อเอาเสื้อหนาวพี่ใส่เสื้อหนาวก่อน
โอ้ ยไม่บอกพี่ตั้งแต่แรก
โท
คอยชั่วหน่อยโอ้ย
ษ ผมก็ขับรถอย่างเดียวไม่ได้มองใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลย
มีฮูดด้วย
ไม่ใช่พี่ใส่นี่พี่แขน พี่จับพวงมาลัยเดี๋ยวผมใส่ให้
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายทั้งคันหรอก
สวมแขนพี่สวมแขน
เย้ โอ้ยน้องเป็นอะไรพี่เอง
โอ้ ยตกใจอะเนี่ยพี่
พี่เอง
โอ้ยอะไรทำไมเป็นอย่างเงี้ย
พี่หนาว
โอ้พี่นี่ขี้หนาวนะโอ้ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นเย็น
พี่หนาวมากเลยน้องช่วยหน่อย
ผมมีผ้าห่มพี่เอาผ้าห่มไปเลยพี่เอาผ้าห่มไปเลย
โอ้ยก็ไม่บอก
ถึงแล้ว พี่ครับ พี่ครับ พี่ฮะ ถึงแล้วครับพี่
ที่ไหนเนี่ย
อ๋อพระราม 9คาเฟ่ครับ
โอ้โอเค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 ขอบใจมากขอบใจมาก
ถึงแล้วครับ ครับผม โอเคครับพี่ พี่ครับ อะไรฮะ
พอดีเลยพี่เล่นมุกลิเกเดี๋ยวไม่ต้องแต่งหน้า
โทษ
เสื้อถอด
ครับแบบ
โอเค
ครับผม
เท่าไหร่วะ
450ครับ
450เฮ้ยบ้าแล้วโกงเหรอ
โกงอะไรครับ
พี่เคยนั่งมาเนี่ย150เอง
อ้าวพี่ดูมิเตอร์ดิมิเตอร์นี่ไง150 เป๊ะเลย
อ้าวก็ 150พี่จะจ่าย150
อ้าว
แล้วไงอ่ะ
ไอ้ค่ารถ150ครับแต่ค่าเสื้อหนาวนะฮะ100แล้วก็ผ้าห่มอีก200ครับพี่
รวมเป็น
450ครับผมพี่บินเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้มึงหากินอย่างนี้
ผมไม่ได้หากินอย่างนี้ก็พี่หนาวไงผมก็โอ้โหใครจะมาให้ฟรีๆแล้วครับพี่
เดี๋ยวพี่เลิก ตี 5มารับพี่ที่หน้าพระราม 9
โอ้ยเดี๋ยวนี้ปิดตี 5อีกอะ
ปิดตี 5
โอ้ครับครับครับ
พี่คุมอยู่สสข
อะไรจสข
ไปกันละ
ครับครับ
จำพี่ได้ฮะ
จำได้ฮะ
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
จุ๊บแจง
จุ๊บ
คนดวงดีซื้อใบไหนก็ถูกครับเชิญเลยครับใครคิดว่าดวงดีเข้ามาเสี่ยงโชคได้เลยครับซื้อใบไหนก็ถูกครับแผงเรามีแต่รางวัลใหญ่ๆนะครับงวดที่แล้วรางวัลที่2ออกแผงเราเลยนะครับ ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่
พี่ ลอตเตอรี่ขายไงอะ
ฮะ
ลอตเตอรี่อะพี่ขายยังไง
ฮะ ว่าไงนะ
คือลอตเตอรี่เอางี้แล้วกันพี่มีเลข557ไหม
ฮะ
โอ้ พี่อะมีเลข57ไหมครับ อ๋อ <laughs> หูหนวก <laughs> พี่มีเลข57หรือเปล่า
เอาก็ดูสิครับ
เดี๋ยวนะ57โอ้ นี่ไง โอ้
หัวชุบ
เท่าไหร่
500ครับ
500
ครับ
500หูหนวกเหรอ
ฮะ
พี่อะพิการมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ครับครับครับ
โอ้ยน่าสงสารนะหูหนวกตั้งแต่เด็กเลยเอางี้ละกันพี่ผมช่วยซื้อละกัน
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะผมให้พี่1,000เลยไม่ต้องทอนให้ ผมให้พี่ 1,000 นะครับพี่
ขอบคุณครับ
โหเดี๋ยวไปซื้อกาแฟกินหน่อย
ครับ พี่ครับตังตกครับ
เดี๋ยวนี่ พี่บอกว่าพี่หูหนวก
ครับ
แล้วทำไมพี่ได้ยินเสียงตังหล่นนะ
อ๋อผมหนวกข้างเดียวครับ
อ้าว หนวกข้างเดียวแล้วทำไมพี่ไม่เขียนแล้วว่าพี่หนวกข้างเดียว
ที่พื้นที่มันไม่พอครับก็เลยแข่งดังหลัก
นี่หนวกข้างเดียวเหรอ
หนวกข้างเดียวครับ
หนวกข้างนี้
หนวกข้างขวาครับข้างซ้ายทำไม่
โอ้แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมแต่แรกว่าพี่หนวกข้างเดียวเนี่ย
ไม่มีใครถามนะไม่ถามตั้งแต่แรกถามที่แรกผมก็จะบอก
พี่ แล้วพี่ทำอย่างเงี้ยพี่หลอกผมหรือเปล่า
ไม่ได้หรอกโอ้ยจะตะโกนทำไมเนี่ยหนวกหูมากเลย
เอา ก็พี่หูหนวกอะ
ข้างนี้ไม่หนวกข้างนี้ได้ยิน
นี่พี่คนเรานะนี่มีอะไรมันก็จะบอกตรงๆพี่หนวกข้างไหนพี่ก็บอกผมด้วย
ฮะ
อ้าว ว่าพี่หูหนวกข้างไหนพี่ก็บอกผมด้วย
ฮะ พวกหลังๆไม่ได้ยิง
โอ้ นี่พี่ผมบอกตรงนะถ้าพี่ทำอย่างนี้ถือว่าพี่หลอกลวงผม งั้นไอ้1,000ผมไม่ให้แล้วเอาคืนมา
อะไรพี่ว่าอะไร
บอกว่าตังค์อ่ะผมไม่ให้แล้วเอาคืนมา500ทอนมาเลย
เสียใจให้แล้วให้เลยเว้ย
เอาเฮ้ย ไอ้หนวกเฮ้ย ดูดิโดนมาหลอกจนได้ <laughs> พอไม่หนวกมันก็หลอกเรา คนบ้าอะไรหนวกข้างเดียวมีที่ไหนวะ ดูดิเสียรู้จนได้แล้วจะถูกไหมเนี่ย
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย